สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เกิดวันพุธนะคะ เดี๋ยวมาดูดวงความรักของคุณระหว่าง 16-28 กุมภานะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แม่หมอจะดูคนโสดก่อนนะ แล้วก็ตามมาที่คนมีคู่นะคะ มาขอพลังงานของ คนโสดวันพุธนะคะ คนโสดวันพุธ คุณเป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ Judgment ใบแรกนะคะ สองดาบ คนวันพุธคนโสดนะคะ เป็นคนที่ เหมือนชอบอยู่คนเดียวเหรอ แบบ ชอบอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ค่อยเปิดใจให้กับใครนะ เหมือนแบบ protect ตัวเอง ป้องกันตัวเอง แล้วก็บางคนน่ะเป็นคนที่ลังเล การตัดสินใจอยู่ในสถานการณ์ที่ตัดสินใจไม่ได้นะ ค่อนข้างที่จะลังเลนะคะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ตัวคุณน่ะ ด้วยสถานการณ์ชีวิตของคุณน่ะ มันฟื้นขึ้นมาแล้วนะ ไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะ ฟื้นขึ้นดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ หรือได้รับการช่วยเหลือก็ได้ให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแล้วอะไรแบบนี้ เนาะคุณอาจจะเจอกับสิ่งเลวร้าย หรือเจอกับสถานการณ์อะไรที่แย่ๆที่มันไม่ดีมาก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะแม่หมอมองว่าคุณเริ่มดีขึ้นแล้วนะ นะคะ หรืออีกในนึงตัวของคุณเองอาจจะเป็นคนที่พูดเก่งด้วยนะ แล้วก็หรือว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะ ตัวตนของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินก็ ยังไม่ค่อย ยังคืออาจจะเป็นที่ว่าตัวคุณเองอาจจะแบบ ไม่ค่อยมีเป็นช่วงไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายแบบนี้ด้วยก็ได้นะ หรือว่าการเงินรัดเข็มขัดสำหรับบางคนนะคะสำหรับบางคนนะ แต่บางคนน่ะคือมีเงินนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยแค่นั้นเองนะ ประมาณนี้นะคะ โอเค มาขอดูสถานการณ์ความรักของคุณเลยดีกว่านะ คนโสดวันพุธ สถานการณ์ความรักพวกคุณเป็นไงบ้างนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ แฮงแมน ควีนดาบนะคะ สถานการณ์ความรักของคุณก่อนหน้านี้นะ บางคนคบหลายคนคุยหลายคน มีตัวเลือกมากมายเลยนั่นแหละนะคะ รักคนนั้นชอบคนนี้นะ ไม่ได้หยุดคนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ใช่ โอ้ยชอบไปหมด อะไรเงี้ยเห็นใครก็ชอบ เป็นลักษณะของ การมีตัวเลือกนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณไปอยู่ในตัวเลือกของเขาก็ได้นะคะ สุดท้ายแล้วมันมีปัญหา เนาะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการมีตัวเลือกนี่แหละสุดท้ายแล้วมันเกิดการต้องตัดสินใจขึ้นมาคุณจะเลือกใครแบบนี้เป็นต้นนะคนโสดคุณอาจจะเกิดสถานการณ์แบบนี้การที่ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้นะกรกฎมีนพิจิกหรือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม นะคะ สุดท้ายแล้วมีเกณฑ์ในเรื่องของการเลิกลาหย่าร้าง การหยุดความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้นะการที่จะต้องเจอกับสภาวะในเรื่องของการตัดสินใจ ให้เลือกถึงว่าสีตัวคนเองเป็นสองดาบนะการตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ได้เกิดความลังเลนะคะตัวคุณเองเนี่ยมันเป็นสภาวะแบบนี้นะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนที่เขาเรียกอะไรมีตัวเลือกเยอะก็ได้ด้วยนะคะ นะอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ถึงเวลาที่ มันมีเกณฑ์ที่สถานการณ์ที่มันต้องเลือกต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้แล้วตัวคุณเองอาจจะตัดสินใจไม่ได้นะมันเป็นสองดาบนะคะมา ขอดูเพิ่มแล้วยังไงต่อสถานการณ์ 16-28 จะเป็นยังไงต่อนะจะได้เริ่มคบกับใครไหมตัดสินใจได้ไหมหรืออะไรยังไงทิศทางแบบไหนนะขอให้ไพ่บอกด้วยนะ ห้าไม้เท้า คิงดาบ มาทั้งคิงมาทั้งควีนสุดท้ายแล้วยังคบซ้อนอยู่ดีนะคะยังตัดสินใจไม่ได้ยังมีเกณฑ์การทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ การทะเลาะกัน การไม่เข้าใจกันนะคะแล้วก็ต้องตัดขาดมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะต้องจริงจังอ่ะต้องชัดเจนอ่ะนะคะมันเป็นสถานการณ์บังคับที่มันต้องจริงจังแต่มันมีเดวิลเข้ามา ต้องจริงจังต้องตัดขาดเกี่ยวกับในเรื่องรักซ้อนในเรื่องรักสามเศร้าแบบนี้นะคะ ต้องชัดเจนแล้วนะทั้งคิงทั้งควีนดาบออกมาแบบนี้เป็นต้นนะ เขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีมังกรหรือเป็นชาวธาตุไฟก็ได้นะคะเมษสิงห์ธนูแบบนี้เป็นต้นมาดูซิ เขาคนนั้นเป็นใครแม่หมอขอดูพลังงานหน่อยนะ เขาคนนั้นเป็นใครคะ เป็นสามถ้วย เป็นไพ่พระเป็นห้าถ้วยนะคะ เป็นคนชอบเฮฮาปาร์ตี้ชอบเข้าสังคมมากๆนะคะเป็นคนมีความรู้นะอาจจะตำแหน่งหน้าที่การงานดีด้วยนะคะหรือว่าเป็นคนที่เคยผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องของความรักมาก็เป็นไปได้ด้วยนะ มาดูซิแล้วสถานการณ์ คุณจะได้คบ กับใครคนใดคนหนึ่งไหมจะได้คบกับเขาไหมนะคะมาดู The World เด็กเหรียญ ต้องตัดสินใจแล้วแหละนะ Justice ขึ้นมายังไงก็ต้องเริ่มต้นคบนะ จบแล้วก็มีเกณฑ์การจบแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่นะคะมีเกณฑ์การคบกันนะ Justice ยังไงก็ต้องชัดเจนคบแล้วนะเขาคนนั้นอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะ เป็นชาวธาตุดินก็ได้หรือว่าเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้ด้วยธาตุดินก็พฤษภมังกรกันนะ โอเคคบกันแล้วดีไหมคะมาดูต่อ ดีไหมคบกันแล้วดีไหมคุณคบกันแล้วดีไหมคะ ดีในเรื่องของการเงินการสานความสัมพันธ์ค่อนข้างจริงจังแล้วก็มั่นคงขึ้นดีในเรื่องของการเงินการเงินดีนะคะ ก็รักกันดีแต่ว่ามันก็มีในเรื่องของอุปสรรคมีปัญหามาบ้างเข้ามานิดหน่อยนะคะแม่หมอมองว่าไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะคะถือว่าโดยรวมถือว่าดีเลยแหละนะ มีความรักให้กันเขาคนนั้นอาจจะแตกต่างในเรื่องของอายุด้วยก็ได้นะคะอาจจะอายุน้อยกว่าคุณแบบนี้เป็นต้นนะ มาดูซิ คุณกับเขาจะได้เจอกันที่ไหนมา การเดินทาง <laughs> การเดินทางการเดินทางไกลนะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศเลยนะคะอาจจะเจอชาวต่างชาติได้ถ้าเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ นะ แล้วก็ นั่นแหละนะจะเจอเกี่ยวกับการเดินทางทั้งบกทางอากาศ ได้หมดเลยนะคะโอเคประมาณนี้นะสำหรับคนโสดเดี๋ยวแม่หมอขอต่อที่คนมีคู่นะคะ มาดูคนมีคู่กันดีกว่า คนมีคู่ วันพุธสถานการณ์คุณเป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะ มาดู อุ้ยพลังงานแรงเหรอคนมีคู่วันพุธเนี่ยฮะ <laughs> มีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรีบเปิดไพ่ดูนะคนมีคู่วันพุธนะมาดูค่ะขอดูหน่อยนะคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ ว้าวสองถ้วยนะคะ8เหรียญ ควีนดาบนะคะดูเข้มดูขึงขังจริงจังแต่เป็นคนน่ารักนะคะเป็นคนน่ารักดูเป็นคนเด็ดขาดดูดุๆเนาะแต่จริงๆอ่ะเป็นคนน่ารักนะแล้วก็ขยันมากนะขยันทำมาหากินนะ ขยันหาเงินนะคิดแต่เรื่องของการทำมาหากินการหาเงินอะไรแบบนี้ให้ได้เยอะๆอยากรวยนะหาเงินแบบ ให้ได้ฐานะดีรวยๆอะไรประมาณเนี้ยเป็นคนน่ารักเป็นคน friendly เป็นคนอ่อนไหวนะเป็นคนอ่อนไหว เป็นคนที่แบบ รักคนง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะแต่เป็นคนแบบ นั่นแหละน่ารักนั่นแหละนะคะมีเสน่ห์นะคะ หรือว่าตัวคุณอาจจะตกก่อนหน้านี้เนี่ยมีสถานการณ์แบบ in love ก็ได้ <laughs> อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ นะเป็นช่วงที่การเงินก็ดีด้วยนะหน้าที่การงานก็ดีนะคะหรือว่าคุณอาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็เจอคนที่เขาช่วยเหลือให้การสนับสนุนคุณอะไรแบบนี้นะคะ นะแล้วก็อีกในหนึ่งนะ อาจจะเจอเกี่ยวกับในเรื่องของสถานการณ์ที่ต้องคิดต้องตัดสินใจต้องจริงจังนะต้องจริงจังต้องเด็ดเดี่ยวอะไรแบบนี้นะคะได้ด้วยเหมือนกันนะขอดูพลังงานคู่ของคุณนะชาววันพุธนะคะขอดูพลังงานคู่ของคุณชาวที่เกิดวันพุธหน่อย โอ้ เป็นจักรพรรดิเลยนะคะ5เหรียญ The Star ดูเป็นคนสบายๆนะดูเหมือนเป็นคนเหมือนไม่คิดอะไรมากอะนะแต่จริงๆอะค่อนข้างทุกข์มากๆเลยในจิตใจนะ ค่อนข้างทุกข์หรือว่าตัวเขาเองอาจจะเจอกับสถานการณ์อะไรที่มันแย่ๆก็ได้นะ อาจจะออกจากงาน มีปัญหาในเรื่องของการงาน ก็ได้ด้วยนะคะ5เหรียญมันออกมานะ เขาเป็นคนที่ตัวตนค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะหรือว่าอีกในนึงเนี่ย ตำแหน่งหน้าที่การงานเขาใหญ่โตแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ แต่ว่าช่วงกลางเนี่ยมันมีปัญหาไง เนาะมันมี5เหรียญขึ้นมานะ อาจจะเกิดเหตุอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเขาอะไม่เจ๊งจนเจ็บหรือเกิดในเรื่องของการเสียเงินเสียทองก็ได้นะเสียเงินก้อนใหญ่แบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวคุณจะ ดีขึ้นหรือมีเรื่องทุกข์ใจอะนะคะมีเรื่องทุกข์ใจมีปัญหาอะไรแบบนี้นะคะแต่เดี๋ยวคุณก็จะเยียวยาจิตใจของคุณได้นะคะจะหายเป็นปกติจะดีขึ้นนะถ้าเกิดว่าเจ็บป่วยมาเกิดอุบัติเหตุมาหรือเป็นอะไรมาก็แล้วแต่นะแม่หมอบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ มาขอดูสถานการณ์ความรักของคุณดีกว่านะชาววันพุธมีคู่คุณเป็นยังไงบ้างนะคะ มีปัญหากันเหรอ มีปัญหากันน่ะ สามดาบขึ้นน่ะ ทะเลาะกัน แทง ทำให้ทุกข์ใจเจ็บปวด ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดในเรื่องของความรัก ถึงว่าคู่ของคุณนะเนี่ยถึงต้องเยียวยาจิตใจอ่ะ มีเกณฑ์การเลิกกันไปเหรอคนมีคู่นะคะ การหย่ากันเนาะเนี่ย มีเกณฑ์เกี่ยวกับการหย่ากัน การเลิกกันเหรอคนมีคู่นะคะ แต่ก็ยังรอกันอยู่นะ ยังรอกันอยู่นะคะ แม่หมอขอดูหน่อยแล้วสรุป3ใบนะ 16-28 กุมภาพันธ์สถานการณ์ความรักพวกคุณจะเป็นยังไงนะคะ มีเกณฑ์การกลับมา <laughs> มีเกณฑ์การกลับมานะกลับมาขอโอกาสนะคะกลับมาใช้เหตุใช้ผลในการคุยกันนะคะ กลับมา ขอคืนดีนั่นแหละนะคะ ใช้เหตุใช้ผลพูดจากันด้วย เหตุด้วยผลนั่นแหละนะ สถานการณ์ความรักของคุณค่อนข้างที่จะใจร้อนนะใจมีความใจร้อนทะเลาะกันนะคะ ประมาณนี้สุดท้ายแล้วมันมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมานั่นแหละนะคะแต่ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะยังมีไพ่เกี่ยวกับใจร้อนความ มุทะลุอะไรขึ้นมาอยู่เลยนะคะการทะเลาะกันอะไรเงี้ยกลับมาอีกรอบก็ค่อยๆคุยค่อยๆคุยกันมีไพ่พระขึ้นมานะคะก็ค่อยๆหมายถึงว่าให้คุณนะคุยกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยความใจเย็นนะคะ ยึดหลักในเรื่องของความถูกต้องเป็นหลักอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็โอเคขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะแม่หมอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ